โหระพา สรรพคุณไม่ธรรมดา แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ คลายเครียดก็ได้ นอกจากกลิ่นจะหอมมากๆแล้ว โหระพายังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกไม่น้อยเลยนะคะ ทั้งช่วยขับลม ช่วยให้เจริญอาหาร และสรรพคุณของโหระพาอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย โหระพาเป็นผักและสมุนไพรที่หลายๆคนชื่นชอบเป็นพิเศษ เพราะความหอมเฉพาะตัวที่พอมาอยู่ในอาหารก็ยิ่งเพิ่มอรรถรสให้มีกลิ่นหอมชวนน้ำลายสอมากๆ แต่นอกจากความหอมเป็นพิเศษแล้ว โหระพายังมีสรรพคุณทางยาและดีต่อสุขภาพตามนี้เลยนะคะ โหระพากลิ่นหอมหนักหนา รสชาติก็ดี โหระพาเป็นพืชตระกูลเดียวกับกระเพราและแมงลัก แต่มีกลิ่นและรสที่ต่างกัน โหระพาเป็นส่วนประกอบของสมุนไพรที่ราชวงศ์ยุโรปโบราณใส่ในน้ำอาบอีกด้วยนะจ๊ะ โหระพา ประโยชน์และสรรพคุณทางยาที่น่าสนใจของใบโหระพา นอกจากโหระพาจะมีกลิ่นหอมชวนทำให้อาหารน่ากินแล้ว ประโยชน์และสรรพคุณทางยาที่น่าสนใจของโหระพา นอกจากโหระพาจะมีกลิ่นหอม ช่วยทำให้อาหารน่ากินแล้ว สรรพคุณของโหระพายังมีอีกเยอะนะจ๊ะ เช่น 1. โหระพาแก้ปวดฟัน น้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพา มีส่วนช่วยลดอาการปวดและแก้อักเสบ โดยให้คั้นน้ำจากใบ แล้วเอาสำลีก้อนเล็กๆ ชุบน้ำคั้นจากใบ แล้วอุดโพรงฟันที่ปวด แก้ปวดฟันได้นะจ๊ะ 2. ช่วยให้เจริญอาหาร กลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหยที่มีอยู่ในใบโหระพา มีสรรพคุณช่วยขับลม ทำให้เจริญอาหาร 3. แก้ปวดหัว แก้หวัด น้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพา ยังแก้อาการปวดหัว และแก้หวัดได้ด้วยนะคะ โดยใช้ยอดอ่อนต้มกับน้ำดื่มเป็นชา หรือกินเป็นผักสดก็ได้นะจ๊ะ 4. ใบโหระพาแก้ไอ คั้นน้ำจากใบโหระพา ประมาณ 2-4 กรัม แล้วนำน้ำใบโหระพามาผสมน้ำผึ้งเล็กน้อย จิบแก้ไอและหลอดลมอักเสบได้ หรือจะใช้ใบโหระพามาร่วมกับขิงก็ได้เช่นกันนะคะ 5. ช่วยย่อยอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ใบโหระพาช่วยขับลมในลำไส้ แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ แก้คลื่นไส้อาเจียน โดยนำใบโหระพาล้างสะอาด 20 ใบ ชงน้ำร้อนแล้วจิบเป็นชาได้เลยนะคะ 6. แก้บิดช่วยระบาย เมล็ดของใบโหระพา มีเมือกที่ช่วยหล่อลื่นลำไส้ ช่วยเพิ่มปริมาณกากใยอาหาร ทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น โดยใช้เมล็ดโหระพา แช่น้ำ กินแก้ท้องบิด ช่วยระบายได้นะจ๊ะ 7. ช่วยให้ความรู้สึกสงบ น้ำมันโหระพามีกลิ่นหอมหวาน มีคุณสมบัติช่วยให้เกิดความรู้สึกสงบเมื่อสูดดม ช่วยให้มีสมาธิและลดอาการซึมเศร้า 8. โหระพาไล่ยุงได้อยู่หมัด ยุงจัดเป็นพาหะนำโรคติดต่ออันตรายอย่างโรคไข้เลือดออก โรคเท้าช้าง และยังทำให้เกิดอาการคันเมื่อโดนยุงกัดอีกด้วยนะคะ แต่หากใครอยากไล่ยุง กลิ่นและน้ำมันที่อยู่ในใบโหระพาจะช่วยไล่ยุงได้ อีกทั้งหากเก็บใบโหระพามาต้มกับน้ำเปล่า 110 มิลลิลิตร ประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วเติมวอดก้าขนาด 110 มิลลิลิตร ผสมลงไป จากนั้นเทใส่ขวดสเปรย์ ก็จะได้สเปรย์ไล่ยุงจากใบโหระพา ที่สามารถใช้ฉีดตามตัวได้นะคะ ยกเว้นบริเวณใบหน้า ตา จมูก และปาก เพื่อป้องกันยุงเมื่อออกข้างนอกได้ด้วยนะคะ 9. ใบโหระพาฆ่าเชื้อสิว ผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรพบว่า สารสกัดเอทานอลของใบโหระพา มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้ดีที่สุด เมื่อเทียบกับพืชตระกูลโหระพาอื่นๆ เช่น กระเพราเป็นต้น แต่ใบโหระพาก็มีอันตราย มีข้อควรระวังในการใช้น้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพาอยู่นะคะ ในการทำสปา โดยน้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพา อาจทำให้เกิดอาการแพ้ง่าย ดังนั้นสตรีมีครรภ์ควรหลีกเลี่ยงในการใช้น้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพาด้วยนะคะ โหระพากับใบแมงลักต่างกันยังไง หลายคนสับสนระหว่างใบโหระพา ใบกระเพรา และใบแมงลัก เนื่องจากลักษณะใบจะมีความคล้ายคลึงกัน และแม้โหระพาจะเป็นพืชตระกูลเดียวกับกระเพราและแมงลัก แต่ก็มีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก โดยเฉพาะกลิ่นของสมุนไพรทั้ง3ชนิด จะมีความหอมที่แตกต่างกันชัดเจน เพราะมีน้ำมันหอมระเหยคนละชนิดกันนั่นเองนะคะ รู้อย่างนี้แล้วก็อยากกินโหระพาให้มากขึ้นกันแน่ๆใช่ไหมคะ แต่ไม่ว่าจะกินโหระพาแบบสดๆเป็นผัก แต่ไม่ว่าจะกินโหระพาแบบสดๆเป็นผักแกล้มอาหารอื่นๆ หรือใส่ใบโหระพาลงไปในอาหาร ก็อย่าลืมล้างใบโหระพาให้สะอาดหมดจดก่อนกินด้วยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานช่อง KK Channel ของเราด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ